พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม พระราชทาน ภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาบุญ ในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Is graciously devout to offer food to monk, administrator, lecturer, staff and student of มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub-District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province from twenty-first November two thousand twenty-one onward until the situation of COVID nineteen pandemic is extricated. Humbly rejoice in the royal marriage with the grateful feeling in the incomparable royal crest.
And humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and uncountable fruit above. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be esteemed and believers for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. สำหรับรายนามผู้ที่ได้ มาถวายภัตตาหารเพล โดยเสด็จพระราชกุศลในวันนี้ ก็คือคณะศิษย์ ของท่านพระอาจารย์สมชาย วัดหนองรี อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งคณะนี้ นะทุกวันอังคาร ก็จะมาทำหน้าที่ มีตัวแทน ศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์สมชายได้มาทำหน้าที่ และบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางก็ จะฝากปัจจัยแล้วก็ร่วมภัตตาหารมาเพื่อถวายแก่พระสงฆ์ ในมหาวิทยาลัยในวันนี้ ในวันนี้ก็เช่นกัน คณะท่านเจ้าภาพได้มาทำบุญได้มาทำหน้าที่ของชาวพุทธตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ <coughs> บัดนี้พระสงฆ์ทั้งมวล ได้รับอาหารบิณฑบาตของคณะท่านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในนามของมหาวิทยาลัยก็ขออนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพ ทั้งที่มาภาคสนาม ทั้งท่านที่ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลผ่านแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัย นะมีหลายรูปแบบทั้ง e-donation และการบริจาคตามจุดต่างๆเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น เป็นต้น ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านขอให้มีความสุขมีความเจริญพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นจากสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายสิ้น จงอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขโดยทั่วกันทุกรูปทุกท่านทุกคนเทน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา